ตัสสะภะคะวะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วันทามิพันเต
วันทามิภันเต
อิมัง
อิมัง
เจติยัง
เจติยัง
มกุฏพันธนะ
มกุฏพันธนะ
สัญญิตัง
สัญญิตัง
ทัศนียัง
ทัศนียัง
สังเวชนียัง
สังเวชนียัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
สรีรัสสะ
สรีรัสสะ
ชาปนัฏฐานัง
ชาปนัฏฐานัง
อะยัง วันทนา อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ อิมาหังพันเตภควา อัตตภาวัง ตุมหากังท่านก็ก้าวเข้ามาในบริเวณของสถานที่สำคัญแห่งนี้ทันทีที่ท่านทุกเข่านั่งตั้งจิตอธิษฐาน ได้กราบกรานลงด้วยพระพักตร์ ยื่น พระบาทออกมาให้กัสสปะได้ขอขมาลาโทษ ทันทีที่ท่านพระทักษิณเสร็จสามรอบ แล้วทำความเคารพถอยหลังมาหนึ่งก้าวเพลิง ติดทุกทิศ นั่นก็คือเพลิงทิพย์ได้รอท่านมานานแล้ว จึงได้ มีการ เกิดขึ้นดวงไฟทันทีพร้อมทั่วบริเวณณสถานที่ตรงนี้ ติปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ
ဒီမှာတက်တော်တိုက်ဆိုပြီးတော့ထားခဲ့တယ်။အဲ့ဒီလိုပြောနေပြီးတော့ဗောနော်ဒီနေရာတွေမှာတော့မရှိတော့ဘူးပေါ့နော်ဟိုတုန်းကပေါ့နော်ဒီမှာအဇာတဲ့မင်းကြီးလက်ထက်အောင်နောက်ပိုင်းမှာအသေးတော်မှာအာသောကမင်းကြီးတည်လာတဲ့အခါဒီနေရာပဲပါလာတယ်ပေါ့နော်။အဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားပရိနိဗ္ဗာန်ပြုတဲ့နောက်ပိုင်းဒီနေရာတော့ဘသူကထိန်းသိမ်းတယ်လဲဆိုလို့ရှိရင်အရှင်အနုရဒကထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်ပါတယ်။အရှင်အနုရဒထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်တဲ့ဒီနေရာမှာကျောက်တွေကံတွေဆောက်ပြီးတော့နေခဲ့တယ်။အဲ့တော့ဒီနေရာမှာတို့ဒကာဒကာမတွေကိုပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီနေရာမှာတို့မြတ်စွာဘုရားဓာတ်တော်တွေကျွမ်းကျင်ခဲ့တဲ့နေရာဆိုတော့တို့ဒကာမတွေဖူးလာတာမနေ့ကပြောခဲ့တဲ့ဥပဇေဒီလေးမျိုးရှိတယ်လို့ဓာတုဇေဒီဩဒိတဇေဒီပရိဘောဂဇေဒီဓမ္မဇေဒီဇေဒီ
บุคคลที่นับถือแม่เข้าถึงแม่ พระพุทธเจ้าพระองค์เป็นผู้มีชาติสมบูรณ์ตระกูลยิ่ง พระองค์เป็นกษัตริย์ไหม และเมื่อมาบวชแล้วยิ่งกว่ากษัตริย์ เพราะกษัตริย์ต้องมากราบพระพุทธเจ้า แต่พระองค์ทรงเป็นคนติดดิน ฉะนั้นพวกเราก็เป็น
สังโฆ สังฆังนามามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมการังกโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สเกวะละสะทุขาคันทัสสะอันตกิริยายาสังวัตตุ ติ
ทุกคนหลับตา อธิษฐานปัจจัยทั้งหมดเมื่อกี้ ให้เป็น พลังทิพย์พลังทองปัจจัยทั้งผองนั้นเป็นของได้มาด้วยบริสุทธิ์ขอเป็นทรัพย์และขอทำบุญอุทิศกัลปนาผลให้บุญญาเขตให้แก่เปตชนปิยชน ในพิธีงานพระราชทานเพลิงศพในพุทธสรีระในหน้าจิตตกาธานสถานที่คนทั้งโลกโลกทั้งใบเอาความ รู้สึกและตั้งใจมาที่นี่ตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันไม่เคยเสื่อมไม่เคยเลื่อนหายไปจากความทรงจำแห่งการพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นี้เลย ขอให้ทุกคนได้สละปัจจัยมานั้นนึกถึงญาติพี่น้องพวกพ้องบริวารอยู่ที่วิมานสถานใด ยังไม่เป็นญาติในปางไหนขอน้อมใจวันทาขอเทวดาทั้งหลายจงเป็นสื่อกลาง สายสัมพันธ์สายใหญ่แห่งญาติทุกภพทุกชาติไม่ว่าจะเป็นที่นี่ที่ไหนกษัตริย์องค์ใดทุกทุกพระองค์ที่บำรุงศาสนาก็ขอให้เป็นพลังจิตพลังทิพย์ให้รับรู้การกระทำความดีของเราณบัดนี้นิมนต์หลวงพี่ทุกองค์จับภาพตรงนี้ สารีริกธาตุจะเล็กเท่ากับ เม็ดแห่งข้าวสารหักครึ่ง ส่วนที่สาม เท่ากับเม็ดงาเม็ดทรายนั่นเองก็ขอให้ทุกคนได้ มีส่วนรู้แห่งธาตุรู้พระบรมสารีริกธาตุหรือเป็นวัตถุธาตุใดก็ขอให้มีธาตุแท้แห่งความเป็นพุทธบุตรพุทธชิโนรสปรากฏในที่ต่างๆที่สงบที่สงัดและเป็นคนที่ดับเสียไม่มีเพลิงไม่มีความร้อน
มานานแบ่งอาจารย์บ้าง
ไม่มีความ
อาจารย์ไม่มีอะไรเด่น เสร็จแล้วก็เดินตามผมอีกทีหนึ่งไปดูต้นสาระตัวจริง
นั่นแหละนี่ภาพสวยงามมากไม่มีใครเขาบ้าเหมือนคณะเรา คณะอื่นไม่มีใครเคยเห็นตัวจริง นี่แหละของจริง ครับได้แทรกมาแทรกมาเลย
ไปนี้ครับไปนี้
และทุกคนก็มีตัวยืนยันมีทั้งต้นมีทั้งตัวบุคคลด้วยไม่จริงได้ยังไง เพราะภาพเหล่านี้โฟกัสไปถึงไหนคนเชื่อทั้งเมืองเลยบอกที่หลงมานานไปกับคนอื่นมานานมากับอาจารย์สาระและได้ของจริง ต่อไปกับอาจารย์บรรยายตลอดทุกคณะเลยตอนนี้ <laughs> อ้าวนี่แหละครับใบใหญ่ๆเนี่ยนะครับของจริง
ช้างอินเดีย
อันนี้เอามาเลี้ยงเลี้ยงไว้ดู
หมูป่าหมู่บ้านแล้วนะ
แอนแอนแอน หลังม่านกำลังชักออกมา กลายเป็นวีลแชร์ แจ้งเขาจับไปที่นู่นนะมันเรื่องยาว ฉะนั้นเขาชอบที่จะตัดสินใจเอง รถชนกัน คนหนึ่งชนคนหนึ่งจอด
ยังดีแล้วค่ะพระอาจารย์ที่พระอาจารย์โดนปล้นจากเงินน่ะ ถ้าโดนปล้นบางที่อะค่ะจีวรมันเอาไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าเขาก็มีรายได้พอที่จะซื้อเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ